ดงคือตัวละครตัวหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้ว นี่วันนั้นเป็นวันเกิดน้องน้องเฮนน่ะที่บอกเอ้ยน้องเฮนก็จะเล่นอ่าไอ้นุ่นบอกหนูเล่นได้ก็เล่นไอ้นุ่นมันเล่นมาก่อนนั้นตั้งห้าหกปีแล้วมันยังไม่ดัง ไม่ได้ดังขนาดนี้มันมาดังเมื่อนี้เองดังเมื่อเนี่ยเมื่อปลายปีจนมาปีนี้ ถ้ารวมกันแล้วก็ยังไม่ครบสิบสองเดือนด้วยซ้ำใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นช่วงจังหวะของมันเพราะฉะนั้นเนี่ย ดำดงคือตัวละครกับแม่แก้วปะทะดำดงเนี่ย ไม่มีดำดงที่เป็นนุ่นแล้ว ใคร จะยื่น จำนงขอเงินคืน ได้ มีคนมา ข่าวมันออกไปแล้วไง ป้าไลฟ์เนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่มันไลฟ์เนี่ยคือเยอะไปถึงเพจนู่นนี่นั่นลงแล้ว หลังน้ำตาทั้งน้ำตาทั้งจออะไรเงี้ยเพราะมันเป็นคนดัง
จากปากผู้ใหญ่ที่อยู่ในคณะลิเกศรรามน้ำเพชรหรือว่าป้าแต่นะครับซึ่งเป็นแม่ครูที่เขาเรียกกันในคณะลิเกนะครับผู้ชมครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในคณะลิเกศรรามนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับผู้ชมหลังจากที่นุ่นดำดงประกาศลาออกจากคณะศรรามน้ำเพชรด้วยเหตุผลต่างๆที่นุ่นได้มีการไลฟ์สดทั้งน้ำตาออกมานะครับปรากฏว่าป้าแต่หรือว่าแม่ครูนี้ครับชี้แจงครับผู้ชมครับเรื่องการลาออกนะครับยืนยันว่านุ่นเองไม่เคยมาปรึกษาใดๆทั้งสิ้นนะครับและพร้อมที่จะคืนเงินคืนบัตรให้กับแฟนคลับ ของนุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงเพราะจากนี้ไปนะครับคณะศรรามน้ำเพชรเองจะไม่มีนุ่นดำดงแล้ว อาจจะมีดำดงซึ่งแม่ครูนะครับบอกว่าดำดงเป็นแค่ตัวละครตัวหนึ่ง เท่านั้น จากนี้ไปจะไม่มีนุ่นเนตรชนกนะครับตัวละครดำดงอาจจะยังอยู่แต่จะไม่มีนุ่นดำดงใครที่ไม่อยากดูนะครับพร้อมที่จะคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้นะครับผู้ชมพร้อมกับได้มีการพูดถึงบางเรื่องบางราวที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเหตุผลการลาออกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาในวงอะไรยังไงหรือไม่นะครับย้ำว่าดำดงเป็นแค่ตัวละครนะครับและตัวของนุ่นเองเนี่ยเล่นมานานมากไอ้บทเนี้ยมันไม่ดังปรากฏว่าวันนี้ด้วยช่วงเวลามันกลับมาดังนะพูดตรงๆก็คือเหมือนจะไม่ได้ง้อนะครับเพราะว่านุ่นเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาขอลาออกจากคณะไม่ได้จะเลิกเป็นลิเกนะครับเดี๋ยวคงต้องติดตามมันต่อลองไปฟังบางช่วงครับ
ดงคือตัวละครตัวหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้ว นี่วันนั้นเป็นวันเกิดน้องน้องเฮนน่ะที่บอกเอ้ยน้องเฮนก็จะเล่นอ่าไอ้นุ่นบอกหนูเล่นได้ก็เล่นไอ้นุ่นมันเล่นมาก่อนนั้นตั้งห้าหกปีแล้วมันยังไม่ดัง ไม่ได้ดังขนาดนี้มันมาดังเมื่อนี้เองดังเมื่อเนี่ยเมื่อปลายปีจนมาปีนี้ ถ้ารวมกันแล้วก็ยังไม่ครบสิบสองเดือนด้วยซ้ำ ใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นช่วงจังหวะของมันเพราะฉะนั้นเนี่ย ดำดงคือตัวละครถ้าจะดูเรื่องนี้ไม่ต้องอะไรอะเมื่อกี้นี้ ข้างหลังบ้านไม่ใช่ไม่วุ่นนะ มีคนมา ข่าวมันออกไปแล้วไง ป้าไลฟ์เนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่มันไลฟ์เนี่ยคือเยอะไปถึงเพจนู่นนี่นั่นลงแล้ว หลังน้ำตาทั้งน้ำตาทั้งจออะไรเงี้ยเพราะมันเป็นคนดัง ใช่ไหมก็มีใครที่ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือทางที่ตัวหน้า กับแม่แก้วปะทะดำดงเนี่ย ไม่มีดำดงที่เป็นนุ่นแล้ว ใคร จะยื่น จำนงขอเงินคืน ได้ ได้ก็ติดต่อทางทางที่หนูกับแอดแอดมินเลย นะลูกนะเออเอาแบบเอาสลิปได้แบบของเงินคืนเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะ อันนี้พอเราต้องไอ้นี่ฝ่ายขับเคลื่อนงานหน้าเวทีเราต้องตัดสินใจเลยเพราะมันเนี่ยมันมันเดือนพฤษภาแล้วเพราะเดี๋ยวเราต้องเรียกซ้อมแล้ว แล้วมิถุนาเราแสดงแล้ว อะไรนะคะลูก ป้าถามเขาต่อไหมว่าลาออกเพราะอะไรเป็นอะไรไหมมาคุยกันก่อนไหมป้าจะไปถามเขาตรงไหนล่ะคะลูกเขาไม่โทรหาป้าแล้วเขาไม่ได้มาปรึกษาอะไรป้าเลย ก่อนหน้านั้นไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องอะไรปรึกษาป้าได้หมด อกหักรักคุดปรึกษาได้หมดแต่ไม่โทรมาเลยแล้วป้าก็ไปปั๊บประมาณจะเสือกไหมแล้วก็ต้องกลัว แล้ว สำหรับเนี่ยเบลเข้ามาสำหรับป้าเป็นที่ปรึกษาของเด็กกับทุกคนในคณะอยู่แล้ว แล้วมันรู้ไหมมันรู้แหละ มันไม่ได้โกรธป้า ป้าก็ไม่ได้โกรธอะไรมัน เราไม่มีเรื่องกัน แต่มันเลือกที่จะ ส่งข้อความ มาบอกลาออกกับ ทางดวงแก้ว พอดวงแก้วกลับจากงานศพเขาก็อ่ะ ป้านี่อ้าว เมื่อกี้ข้าไลฟ์อยู่เพราะว่าตอนที่ป้าไลฟ์กับดวงแก้วไปงานศพอยู่ แล้วก็เนี่ยแหละแล้วมันก็ขึ้นไลฟ์หลังป้าใช่ไหมล่ะมันขึ้นไลฟ์หลังป้าเนี่ย แล้วคนน่ะก็มาบอกป้าในนี้ว่า น้องลาออก ป้ายังพูดว่า ยังนะคะยังไม่ทราบนะเพราะป้าจะไม่เอาคำพูดที่พวกหนูบอกในนี้มามามาเป็นประเด็นนะเดี๋ยวให้ป้ากลับไปดู ให้มันขาดร่องบ้องชิ้นก่อนให้มันอะไรก่อนแน่นอนก่อน อ่ะถ้าในนั้นบอกป้า ป้าแล้วมันบอกว่านุ่นบอกพักอะไรเงี้ย แต่ป้าเข้าไปฟังแล้วลูก ป้าบอกเขาก็บอกว่าเขาถอยออกมาเขาแต่เขาไม่ได้หยุดลิเกนั่นอาจจะเป็นไม่ใช่ลิเกคณะนี้ก็ได้เพราะเขาส่งข้อความมาบอกดวงแก้วว่าหนูขอลาออก แค่นั้น ไม่เป็นไรหรอกลูก ดำดงคือตัวละครตัวหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้ว นี่วันนั้นเป็นวันเกิดน้องน้องเห็นน่ะที่บอกเอ้ยน้องเห็นก็จะเล่นเอาไอ้นุ่นบอกหนูเล่นได้ก็เล่นไอ้นุ่นมันเล่นมาก่อนนะตั้งห้าหกปีแล้วมันยังไม่ดัง ไม่ได้ดังขนาดนี้มันมาดังเมื่อนี้เองดังเมื่อเนี่ยเมื่อปลายปีจนมาปีนี้ ถ้ารวมกันแล้วก็ยังไม่ครบสิบสองเดือนด้วยซ้ำใช่ไหมล่ะมันก็เป็นช่วงจังหวะของมันเพราะฉะนั้นเนี่ย ดำดงคือตัวละครถ้าจะดูเรื่องนี้ไม่ต้องอะไรอะเมื่อกี้นี้ ข้างหลังบ้านไม่ใช่ไม่วุ่นนะ มีคนมา ข่าวไปออกไปแล้วไง ป้าไลฟ์เนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่มันไลฟ์เนี่ยคือเยอะไปถึงเพจนู่นนี่นั่นลงแล้ว หลังน้ำตาทั้งน้ำตาทั้งจออะไรเงี้ยเพราะมันเป็นคนดัง ใช่ไหมก็
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ